อ่าค่ะคราวนี้ไม่สะดุดแล้วค่ะ
โอเคโอเคแล้วเราเปลี่ยนสัญญาณใหม่แล้ว วันนะ เดี๋ยวครูขวัญจะร้องเพลงนิทานเพลงให้ฟังเป็นนี้มันเป็นนิทานแต่มันเป็นเพลงด้วยแล้วก็ต้องตั้งใจฟังว่ามันมีอะไรในนิทานเดี๋ยวครูขวัญจะถามแล้วก็มีรางวัลให้ด้วยนะคะ พร้อมหรือยังการ์ตูน
ครับ
ในเช้าวันหนึ่งซึ่งเป็นวันน้ำนองลูกหมูก็อยากจะลองเล่นโคลนแต่แล้วก็ต้องคันเท้าพยาใช้เท้าของมันลูกหมูคิดอย่างเร็วพลันต้องป้องกันทันที จึงทำรองเท้าด้วยไม้ใช้เชือกเป็นสายชั้นดี เร็วเร็วมาช่วยกันสิจะได้ของดีเสียงดัง กับกีบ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 กับ
ลูกหมู
ฟังฟังเสียงฉันเดินสิ ฟังฟังเสียงฉันเดิ
ปิดไมค์
นสิกับกีบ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 กับ ตบมือให้หน่อยค่ะ นะคะนิทานของครูขวัญก็จบลงแล้วนะคะ
ผีเสื้อ
เด็กๆคิดว่ามันมีสัตว์อะไรในนิทานนี้คะ
หมู
มีสัตว์อะไรในนิทานนี้คะ
หมู
หมูเก่งมากค่ะ เก่งมากเลยมันหมูนะคะเอาแล้วได้รางวัลไปแล้ว วันนี้แจกเป็นแมส
ได้รางวัล เท้าของหมูมาแปะน้ำใช่ไหม
นะคะ แจกเป็นผ้าแมส1ชิ้นนะคะ
เยี่ยม
ผ้าแมสนะคะของการ์ตูนเนี่ยเดี๋ยวมารับพร้อมกันกับ
จ้า จากผีเสื้อ
งานเลยนะคะ แจกเป็นผ้าแมสนะคะการ์ตูน โอเค นะคะหมูนะคะหมูมันคิดอะไรอยู่มันทำอะไรคะหมูมันทำอะไรอยู่คะ
มันเอาตีนไปจมน้ำ
ฮะ
ใส่รองเท้า
หมูมันเล่นอะไรอ่ะ
น้ำ
น้ำ ที่โคลนไหมอ่ะเป็นโคลนอ่ะใช่ไหมแล้วก็
ได้ครับ
มันคิด มันคิดว่าถ้าเราไม่ใส่รองเท้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นพยาธิใช่ไหมพยาธิเข้ามา
มันใส่รองเท้าและเหยียบน้ำโคลน
ใช่เพราะว่ามันก็เอา เก่งมากเลยค่ะมันก็คิดจะทำรองเท้าเพื่อไม่ให้พยาธิเข้า เท้าเห็นไหมคะ หมูมันยังคิดได้เลยเก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะวันนี้นะคะครูขวัญก็มาทบทวนเรื่องคณิตศาสตร์เหมือนเดิมบวกหมายถึงอะไรนะการ์ตูน บวก
รวม
บวกเอานิ้วก็ได้บวกหมายถึงอะไรคะลูก เอามา เอามาอะไรลูก
รวม รวม ครูถามว่าเอามาทำอะไร
เอามาทำอะไรบวก
ก็รวม
เอามารวมกันใช่ถูกต้องนะวันนี้ครูจะไม่ทำอะไรให้ดูแล้วต่อไป ลบหมายถึงอะไรคะลูกสัญลักษณ์ลบ
เอาออกบอกเด็ก
ลบหมายถึงอะไรคะ
แยกออก
แยกออกหรือหักออกจากกันใช่ไหมคะ
แยกออก
ใช่ค่ะเก่งมากค่ะจะได้เหลือน้อยลงน้อยลงนะคะคือการลบนะคะ
บวก
สัญลักษณ์
ไม่ใช่ลบ
เท่ากับมากกว่าน้อยกว่า
บวก
เด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะถ้าเท่ากับเท่ากันเนี่ยสองข้างมันจะต้องเท่ากันใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ
เท่ากันครับ
ถ้าไม่เท่ากันปุ๊บ ถ้าไม่เท่ากันเด็กๆต้องสังเกตนะคะสังเกตจากขวามือแล้วก็มันจะมีสัญลักษณ์อ้าปากนะคะอ้าปากไปทางที่มากกว่า
น้อยกว่า
แล้ว
น้อยกว่ามากกว่า
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะนะคะ จะให้เด็กๆครูจะทบทวนนะคะตอนนี้เราทบทวนเรื่อง
น้ำ
การบวกการลบแล้วก็สัญลักษณ์นะคะเดี๋
ดีๆฟัง
ยวครูประมาณอาทิตย์หน้าครูจะมีใบประเมินให้เด็กๆได้เอาไปทำก็เรียกใบทบทวนให้เด็กๆเอาไปทำเดี๋ยวครูจะนัดอีกทีหนึ่งนะคะและตอนนี้ วันนี้ครูก็จะมาทบทวนนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องสื่อสารก็มาเสริมประสบการณ์นิดนึงสื่อสารเด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะลูก สื่อสารอย่างเช่นอะไร
ตัวค่ะ
สื่อ
โทรศัพท์
เก่งมากโทรศัพท์นี่คือการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นี่ก็คือการสื่อสารหรือตอนนี้ครูขวัญกำลังคุยกับหนูด้วยโน้ตบุ๊กนะ ก็เป็นการสื่อสารเช่นกันนะคะการสื่อสารก็คือการส่งสารอย่างตอนนี้ครูขวัญกำลังส่งสารและการ์ตูนกำลังรับสารจากครูขวัญอย่างนี้ก็คือการสื่อสารนะคะให้เด็กๆเข้าใจง่ายๆเลยนะคะ จะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะส่วนสัปดาห์นี้ เราเรียนเรื่องวิทยาศาสตร์ นะคะเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ของชีวิตประจำวันของเราเลยนะคะในเรื่องของแสง
ความเชื่อม
เราพูดถึงแสงเนี่ยแสงเนี่ยมันทำอะไรบ้างแสงเนี่ยเราคิดว่าเป็นอะไรแสง
สว่าง
แสงก็คือแบบว่ามันให้แสงสว่างใช่แสงเนี่ยเกิดจากความร้อน ความร้อนทำให้มัน ทำความร้อนจากธรรมชาติแล้วก็มนุษย์ ก็สร้างขึ้นมาด้วยนะแสงอย่างเช่นอะไร อ่ะอย่างหลอดไฟใช่ไหมคะลูกอันนี้คือมนุษย์สร้างขึ้น
ไฟฉาย
ใช่อันนี้มนุษย์สร้างขึ้นนะคะแต่ถ้ามันออกจากธรรมชาติจริงๆก็คือถ้ามันเกิดจากธรรมชาติจริงๆอย่าง
แสงแดด
แสงแดดถูกต้องค่ะพระอาทิตย์แสงแดดอันนี้คือแสงเก่งมากเลยค่ะ
ธรรมชาติ
และโทษของมันนะลูกโทษของมัน
ร้อน
เด็กๆอ๋อมันร้อนแต่ถ้าเราไปยืนนานๆเป็นยังไงลูก
ผิวไหม้
ผิวไหม้ยืนนานๆเราก็จะเป็นไงป่วยเราก็จะเกิดอาการป่วยเลยไม่สบายเลยนะคะอ่ะแล้วเสียงอะเสียง เราคิดว่าเสียงเนี้ยมันคืออะไร เสียง
ฟัง
นี่มันก็เกิดจากการสั่นสะเทือนการสั่นสะเทือนของวัตถุอย่างเช่นอย่างตัวเนี้ยเห็นไหมคะเนี่ย
สับเที่ยง
อันนี้คือการออกเสียงก็คือการสั่นสะเทือนของวัตถุนะคะ
โฟม ที่มีปุ่มใช่ไหม
ไม่เฉพาะไม่จำเป็นอย่างแตรรถเด็กๆเห็นแตรรถไหมคะ เคยได้ยินแตรรถมันดังป้านป้าน แล้วก็กระดิ่งที่แบบไอศครีมมากรุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนั่นคือการสั่นสะเทือนนะคะ
มีเสียง
นี่คือให้เด็กๆการ
วีบปีบนะ
สังเกตนะคะนี่คือการเสียงนะคะต่อไปแม่เหล็กเด็ก
ที่แบบแต่ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ค่ะ แม่เหล็กเด็กๆรู้จักแม่เหล็กไหม แม่เหล็ก
อืม ที่อยู่ตู้เย็น
แม่เหล็ก
ที่ดูดตู้เย็นพ่อ
แม่ อ๋อตู้เย็นของพ่อเลยตู้เย็นของพ่อมีลักษณะเป็นยังไงของมันจะมีคุณสมบัติก็คือดูดเข้าหากัน
เดือน เดี๋ยวฟัง
ถ้าเป็นแม่เหล็กมันจะดูดเข้าหากันใช่ไหมคะ
เดี๋ยวต้องหากันนะ
ใช่ไหมคะลูก มันจะดูดเข้าหากันถ้าเป็นแม่เหล็กนักเรียนสังเกตอย่างที่บ้านมีคุณแม่ทำให้ลูกดูได้นะคะอันนี้คือคุณสมบัติของแม่เหล็กก็คือการดูดนะคะว่าวิทยาศาสตร์มันมีอะไรมากมายที่เราจะต้อง
ครับ
ค้นหานะคะอ่ะสมมุติว่าเป็นแว่นขยาย แว่นขยายเอาไว้ทำอะไรลูกแว่นขยาย
เอาไว้ส่องมด
เอาไว้ส่องมดส่องได้หมดเลยเก่งมากค่ะแว่นขยายนี่เอาไว้
ที่บ้านหนู ก็มีแต่มันแตกไปแล้วเพราะน้องหนูทำ
อ๋อใช่มันแตกไปแล้ว คือแว่นขยายเนี่ยเอาไว้ช่วยเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เอาไว้ช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ
ก็
พ่อหนูเอาไว้ส่องพระ
ค่ะนั่นเลยค่ะถูกต้องถูกต้องเยี่ยมมากเก่งมากเลยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออากาศเด็กๆคิดว่าอากาศ การ์ตูนคิดว่า การ์ตูนรู้จักอากาศแบบไหนอากาศคืออะไร
แต่คือ
อากาศเย็นอากาศ
ร้อน
ร้อน
เออถูกต้องแล้วอะไรอีก
หนาว
อากาศหนาว
ใช่ค่ะ
อากาศอยู่ใบไม้ผลิ
<laughs>
เก่งมากเลยนะก็คือเด็กการ์ตูนต้องสังเกตนะคะเวลาที่การ์ตูนไปข้างนอกกับพ่อกับแม่แล้ววันนี้อากาศเย็นนั้นวันนี้อากาศร้อนเราต้องมีร่มวันนี้ฝนตกเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรอย่างนี้นะคะเด็กๆต้องรู้จักหัดสังเกตนะคะอ่ะ
แม่เปิดแอร์ห้องแล้วหนาวไม่ได้ไปไหนเลย
สุดท้ายนี้เลย ไม่ได้ไปไหนเลยคุณแม่ไม่ได้พาไปห้างเลยเหรอคะ
ไปแต่ร้านป้าศรี
ว่าหนูเกิด
ไปปะไปห้างไหม
อ๋อที่นอนหนูก็มีห้องแอร์แต่ว่า หนูได้แต่ไปร้านป้าศรีไม่ได้ไปร้านอื่นเลย
เซเว่นนะเซเว่นก็ไม่ได้ไปเหรอลูก
ไม่
อ๋อแล้วห้องแอร์เนี่ยเวลาเปิดแอร์แล้วเป็นยังไง
แม่ แม่กลัวโควิด
ก็แม่กลัวโควิดโอเคไม่เป็นไรถ้าอยู่บ้านถ้าเปิดแอร์แล้วมันมีอากาศเป็นยังไงอะลูก เย็นไหม
เย็น
สบายไหม
เปิดแอร์
สบายตัวไหม
เย็นสบาย
เย็นสบายเห็นไหมเห็นไหมอากาศดีๆไหม
นอนหลับดี
นะคะวัน
ดีครับ
สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องวิทยาศาสตร์นะคะวิทยาศาสตร์สำคัญต่อ ชีวิตประจำวัน ทุกคนเลยนะคะและสุดท้ายนี้นะครูให้งานเด็กๆไปละกันให้เด็กๆทำนะคะ ให้เขียน1 ถึง 10ส่งไปที่ไลน์นะ1 ถึง 10อาราบิก1 ถึง 10ไทยนะคะ ฟังให้ดีนะ1 ถึง 10อาราบิกเขียนให้สวยนะ1 ถึง 10ไทย นะคะแล้วก็ แบบบวก5ข้อ ลบ5ข้อ เพิ่มนิดหน่อย ส่งไปที่ไลน์กลุ่มนะคะ โอเคไหมคะลูก
ครับ
ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะให้เขียน1 ถึง 10อาราบิกนะคะ1 ถึง 10ไทย นะ1 ถึง 10อาราบิก1 ถึง 10ไทยนะคะแล้วก็เขียน โจทย์ตั้งโจทย์เองนะ1ตั้งโจทย์การบวก
ครับ
แล้วก็หาคำตอบมาเลย5ข้อแล้วการลบ5ข้อหาคำตอบให้เรียบร้อยดูซิว่าเด็กๆจะเข้าใจไหม เขียนชื่อด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆไว้พบกันใหม่นะคะตั้งใจอ่านหนังสือนะสวัสดีค่ะลูก
ขอบคุณครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ